رغم الظلام يلفه لف السوار. ردي أباطيل الطغاة وأبحري بالدين لا تخشين أمواج البحار، ولتشمخي بالدين حتى تسعدي، وامضي به في دربك أسمى شعار.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ดอกไม้แห่งอิสลามครับ วันพุธครับในเวลา 9:30 น.โดยประมาณถึง 11 นาฬิกาครับ1ชั่วโมงครึ่งครับกับช่วงเวลาที่จะมอบให้เป็นเกียรติสำหรับสตรีมุสลิมทั้งหลายครับกับความรู้ครับความเข้าใจแห่งอิสลามแล้วก็เพื่อเป็นการที่จะให้ท่านพี่น้องทั้งหลายครับโดยเฉพาะดอกไม้แห่งอิสลามครับได้โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยครับในมุมมองหรือก็เป็นคำถามที่จะถามกันเข้ามาครับในช่วงเวลาตรงนี้3ช่วงของรายการครับที่เราจะเปิดเวลาตรงนี้ให้กับบรรดาพี่น้องมุสลิมทั้งหลายครับกับหมายเลขโทรศัพท์02ครับ735 4935ครับ02 735 4935วันนี้ครับตัวจริงเสียงจริงติดภารกิจครับแต่ว่าได้ตัวจริงครับแล้วก็เสียงจริงแต่ว่า เป็นคนละคนกับเชคดิดออัมสมดีวันนี้ครับได้รับมอบหมายครับทำหน้าที่แทนก็คืออาจารย์ยูซุฟศรีมาลาครับผม
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ครับ ครับไม่ใช่หมุนปัญญาหาโลกครับเพิ่งจะผ่านไปเมื่อวานวันนี้แต่ว่าทำหน้าที่ครับในช่วงของดอกไม้แห่งอิสลามครับเป็นช่วงเวลาที่อยากให้มุสลิมทั้งหลายที่อยู่กับบ้านกับภารกิจของตัวเองในวันนี้ครับกับจะเป็นหน้าที่ของความเป็นภรรยาครับหรือหน้าที่ของความเป็นแม่ครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาพูดถึงภารกิจต่างๆของท่านกับช่วงเวลาตรงนี้ได้นะครับ ก่อนที่จะเปิดรับคำถามตอบคำถามกับบรรดาสตรีทั้งหลายที่จะโทรเข้ามาครับถามได้ทางเสียงสดและก็ถามได้ทางการฝากคำถามไว้ที่หมายเลข02ครับ735 4935ครับเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นหมายเลขไว้ให้ครับถ้าพี่น้องฟังไม่ทันครับ อยากจะคุยกับอาจารย์ยูซุฟในช่วงแรกอย่างนี้อาจารย์เมื่อเช้าผมดูข่าว ปรากฏว่าดอกไม้แห่งประเทศไทยนะครับไม่ใช่ดอกไม้แห่งอิสลามนะไปเยือนประเทศปากีสถานครับก็ประเทศที่เราดูเห็นก็รู้ว่าเป็นประเทศอิสลาม ปรากฏว่าดอกไม้แห่งประเทศไทยก็ไปสัมผัสมือกับผู้นำของปากีสถานคือเป็นเรื่องระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายที่สัมผัสมือกันในฐานะของความเป็นผู้นำประเทศ มันถ้าจะพูดในแง่มุมของอิสลามในอาจารย์ตัวนี้อาจารย์จะอธิบายความยังไงได้บ้าง
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์อัมมาบะ ผู้นำของปากีสถานนี่มุสลิมครับ
ครับ
แล้วก็
ที่ชาริฟ ครับ
ของประเทศไทยนี่ก็เป็นผู้หญิง
ครับ
นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนแรก
ครับ
ของประเทศไทย
อือฮึ
ซึ่งอย่างที่ทราบกันนะครับในเรื่องของหลักการศาสนาในเรื่องของการที่จะไปสัมผัส กับเพศตรงข้ามที่ ไม่ใช่มะฮรอมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตอันนี้เราพูดตามหลักการศาสนานะครับส่วนเรื่องของเขาเรื่องความสัมพันธ์อะไรระหว่างประเทศนั้นอันนั้นเรื่องของเขาแต่อันนี้เราพูดเรื่องของหลักการศาสนา
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
นะครับที่เรานั้นจะต้องระวัง ในเรื่องของการที่จะไปจับไปสัมผัสกับเพศตรงข้ามซึ่งศาสนาเนี่ยได้ห้าม
ครับ
ซึ่ง มันมีผลด้วยนะ
อือฮึอือฮึ
ในเรื่องของการที่ไม่ใช่มะฮรอมในเรื่องของการแพทย์เนี่ย มันคนที่ไปสัมผัสมือหรือไปสัมผัสตัวของคนที่ไม่ใช่มะฮรอม นี่คือหลักการศาสนาอยู่แล้วแต่ในเรื่องของการแพทย์นี่มันมีผลด้วยว่ามันเหมือนจะเป็นพอเราไปสัมผัสคนที่ไม่ใช่มะฮรอมเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการกระตุ้นความรู้สึก
อ่าครับครับ
หรืออารมณ์ทางเพศ
ครับผมครับผม
อันนี้เขาตรวจสอบได้ทางการแพทย์นะ
ครับ
ส่วนหลักการศาสนาเนี่ยพูดไว้นานแล้วแล้วมันก็เป็นการยืนยันถึงสัจธรรมของอิสลาม
อือฮึ
ว่าที่ไม่ให้สัมผัสเนี่ยเพราะมันอะไรมันโดยกับเหตุผลด้วยกับหลักการศาสนาและก็ด้วยเหตุผลทางการแพทย์ก็มีการพิสูจน์ว่าการไปสัมผัสกับเพศตรงข้ามเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศมันเหมือนเป็นมีเซลล์หรือว่า ตัวที่พอเราไปสัมผัสปุ๊บมันเหมือนจะ
อือฮึอือฮึ
ภาษาเราอาจจะ spark อาจจะช็อตอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึ
นะครับก็ยืนยันถึงความชัดเจนถึงสัจธรรมของอิสลามว่าที่ห้ามในเรื่องของการไปสัมผัสกับเพศตรงข้าม
ครับ
ครับอันนี้อิสลามเนี่ยได้บอกไว้อย่างชัดเจนโดยหะดีษโดยเฉพาะหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อือฮึทีนี้อาจารย์ตรงนี้อาจารย์เห็นไหมว่าคนรักกันชอบกันผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เริ่มต้นที่จะนำพาไปสู่การมีอะไรกันเนี่ยได้เสียกันเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากการสัมผัสก่อนละ
ครับ
ก็เริ่มจากจับไม้จับมือจับมือถือแขนเนี่ยที่ผู้ใหญ่เขาเรียกจับมือถือแขนเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่อยู่ๆจะไปหลับนอนด้วยกันเลยนะมันเริ่มต้นจากการจับมือถือแขนเพราะฉะนั้นอิสลามเนี่ยเริ่มต้นแต่ว่าห้ามหญิงชายที่ไม่เป็นม้ารองกันเนี่ยจับเพราะพ่อกับลูกในความรู้สึกมันไม่เกิด ยกเว้นว่าจิตผิดปกติก็ว่าไปแต่ไอ้พวกคนบ้าคนบอก็ว่ากันไปแต่โดยปกติพ่อกับลูกหรือว่าแม่กับลูกอะไรเนี่ยความรู้สึกมันไม่เกิด อิสลามถึงอนุญาตให้สามารถจับมือกันได้แต่คนที่ไม่ได้เป็นมารอมกันเนี่ยคุณอยู่คุณเป็นใครมาจากไหนจะมาจับมือฉันบางคนจับมาแล้วโอ้โหผู้หญิงคนนี้มือนิ่มจังเนี่ยความรู้สึกมันเกิดขึ้นทันทีได้สัมผัสเนี่ยบอกได้เลยเอ้ยผู้หญิงคนนี้มือนิ่มจังเนี่ยรู้แล้วแค่สัมผัสแค่เพียงนิดเดียวรู้ทันทีแล้วแสดงว่าความรู้สึกคุณเนี่ยมันอยู่กับตอนที่สัมผัสด้วย
คือเรื่องการสัมผัสเนี่ยมันจะมาหลังจากคำพูดและก็การมอง
อือฮึ
บางคนนี่เขา เขาให้สลามก่อนนะ
อือฮึอือฮึ
ถ้าบางทีมันไม่รู้จะเริ่มด้วยอะไรสาวว่าสลามเนี่ยจะดีที่สุดแต่ในเจตนาหรือเนียดของเขาเนี่ยไม่ดี
อือฮึ ครับ
ให้สลามกับสาวๆบางทีไม่รู้จะบางทีก็ไม่รู้จะเริ่มจะทักยังไงก็ให้สลามไปก่อนเวลามันเริ่มสลามแล้วคราวนี้ก็เริ่มมีการพูดคุย
อืม ครับ อือฮึ
พอสลามมาแล้วเวลาเริ่มมีการพูดคุยก็ การมองอะไรต่างๆ
อือฮึ
ที่มากไปกว่าตรงนั้น
ทีนี้อาจารย์
บางทีอาจจะมาจากการมองก่อนด้วยซ้ำเพราะมันเห็นก่อน
อือฮึ
แล้วก็สลามและคำพูดสุดท้ายก็มีการนัดกันมีการแล้วก็ที่ก็ เลยไปถึงในการเรื่องของการทำไม่ถูกต้องนะครับ
ทีนี้อาจารย์บอกว่าไม่รู้จะทำไงก็เลยเริ่มต้นจากสลามก่อนนี่อาจารย์ปกติแล้วเนี่ยในอิสลามเนี่ยส่งเสริมว่าคนที่จะพบปะเจอกันเนี่ยก็ให้สลามทักทายกันทีนี้ ระหว่างผู้หญิงผู้ชายที่อาจจะไม่รู้จักกันหรือรู้จักกันเนี่ย มีสุนนะส่งเสริมไหมว่า เจอกันก็ให้สลาม หรือว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาสลามต่อกัน
ครับเดี๋ยวค่อยตอบเพราะว่ามีสายเข้ามานะครับตรงนี้นะ
ครับผม ครับเป็นสายแรกเอาสายหลุดไปแล้วครับ <laughs> ครับงั้นต่อเข้ามาใหม่ครับ
ครับ
มาอัพด้วยครับพี่น้องทีมงานบอกสายหลุดไปครับต่อเข้ามาใหม่อีกครั้งครับผม
คือเรื่องการให้สลามเนี่ยเป็น เครื่องหมายหนึ่งของอิสลามเหมือนกันแต่ว่าก็จะมีขอบเขตที่ศาสนานั้นได้กำหนด
ครับ อือฮึ
โดยเฉพาะกับหนุ่มคนหนุ่มๆคนสาวๆเนี่ยอันนี้ศาสนาก็ให้ระวังให้หลีกเลี่ยงเพราะมันจะเกิดฟิตนะห์ส่วนเด็กให้กับผู้หญิง
ครับ
เด็กผู้หญิงให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ชายคนแก่หรือว่า เด็กผู้ชายให้กับผู้หญิงคนแก่อะไรเงี้ยคนสูงอายุอันนี้ก็พออนุโลม
ครับ
นะครับอันนี้ก็มีการให้สลามแล้วก็สลามระหว่างชายหญิงนี่ก็ให้เป็นการให้อิชาเราะห์ว่าเครื่องหมายหรือการยกมือ
อือฮึ
นะครับเพราะว่าไม่ให้มีการสัมผัสมือ
อือฮึ
ระหว่างคนที่ไม่ใช่มะฮรอม
ครับ
นั้นทางที่ดีหรือหลักการนี่ก็จะให้เลี่ยงโดยเฉพาะคนหนุ่มคนสาวเพราะมันจะเกิดฟิตนะห์อย่างที่บอกไปแล้วให้สลามเดี๋ยวก็จะเกิดการพูดคุยอะไรต่างๆที่ตามมาก็หลีกเลี่ยงนะครับ
อืม ครับ อือฮึ ครับ อือฮึอือฮึ
ชายกับชายหญิงกับหญิง ชายหญิงที่เป็นมะรอมซึ่งกันและกัน
ครับ
อย่างนี้นะครับหรือว่าผู้ใหญ่กับเด็กคนอายุเยอะๆดูแล้วก็ปลอดภัยจากฟิตนะห์นี่ก็สามารถให้สลามได้
ครับคือเรื่องของสลามเนี่ยเป็นสุนนะห์แต่ว่า
ครับ
ใครที่ได้ถูกส่งสลามแล้วก็เป็นวาญิบที่ต้องตอบรับสลามทีนี้ถ้าเกิดว่าหญิงชาย ถ้าเกิดว่าอิสลามเนี่ยมันจะเป็นสื่อที่นำพาไปสู่ความใกล้ชิดก็ให้หลีกเลี่ยงซะ
ครับ
ก็ไม่ได้ผิด
ถึงแม้ว่าสมมุติว่าถ้าเป็นคนหนุ่มให้สลามเรามาเราเป็นคนสาวก็ไม่วาญิบที่เราจะตอบนะถ้าอยู่ในเคสนี้
อือฮึ อืม
เพราะว่าเพื่อรักษาฟิตนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไอ้ที่หลักก็ใช่วาญิบเป็นตอบแต่ว่าเวลาถ้าหากว่ามันเกิดสิ่งที่จะเป็นโทษหรือใหญ่กว่าหรือดูแล้วเราจะนำไปสู่โดยเฉพาะถ้าผู้หญิงคนนี้พิจารณาแล้วว่าชายคนนี้เนี่ยให้สลามด้วยกับท่าทีที่ไม่ดี
อือฮึอือฮึ
บางทีด้วยสายตาอะไรเนี่ยบางทีก็มองออกแล้วว่ามี มีอะไรในใจที่ไม่ค่อยดีก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องตอบรับสลาม
ครับครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์อื่นๆเหมือนกันที่จะต้องรักษาไว้
อือฮึ
นะครับ
อาจารย์พูดถึงคำว่ารักษาไว้ปรากฏว่ามีคนที่เขาอยากจะส่งสลามด้วยการสัมผัสมือแต่ว่าจะทำไงเขาก็เลยใช้ผ้าเนี่ยมาปิดบังมือซะคือสลามกับผู้ชายหรือผู้ชายจับมือกับผู้หญิงด้วยกันมีผ้ามารองรับไว้อีกทีนี่
ครับ
ผิวหนังนี่ไม่สัมผัสกันเนี่ยได้ไหม
คือ ถามว่าถ้ามีผ้า ก็อาจจะได้หมายถึงว่ามีสิ่งที่มารองแต่ว่ามันก็ต้องตัดไปเลย
อืม อืมอือฮึ
คือจะมาสลามแต่ผ้าเนี่ยที่ผมสังเกตเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะในสังคมมักจะเป็นผู้ใหญ่
โต๊ะโต๊ะโต๊ะอือฮึอือฮึ
โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยมักจะมารองแต่ว่าจริงๆโต๊ะเนี่ยแต่ถามว่าวัยรุ่นผู้หญิงสาวกับโต๊ะใครน่าจะรองมากกว่า
อือฮึ
ก็น่าจะเป็นสาวๆแต่สาวๆหนุ่มๆสาวก็ไม่ได้รองกัน
ไม่ได้ลองอือฮึ
ก็จะเป็นโต๊ะที่มารองตรงนี้อาจจะเรื่องของน้ำละหมาดด้วยนะอาจจะเป็นกลัวว่าเสียน้ำละหมาดแต่ว่าเอาแหละ
อืม ก็ฮะฮะฮะ
ตัดไปเลย
อือฮึ
ถึงแม้ว่าจะมีผ้ามารองและไม่ได้สัมผัสมือกันโดยตรงก็เลี่ยงไปเลยครับ
ครับ
ในการที่จะมาทำอย่างนี้เพราะนบีเนี่ยพอให้สลามนบีก็จะยกมือ
ครับ
นะครับเป็นอิชาเราะห์เป็นเครื่องหมายในการให้สลาม
อือฮึ เพราะว่าไอ้การที่จะเอาผ้ามารองและไปสลามจับมือเนี่ยจะทำให้คนเข้าใจได้อ๋อมันจับมือกันได้แต่ว่าหาผ้ามารองสักหน่อยมันจะทำให้หนุ่มๆในฉวยโอกาสเลยก็เอาผ้าเช็ดหน้าควักผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาแล้วก็ เที่ยวเดินเร่ร่อนไปจับมือกับผู้หญิงเนี่ยมันจะพลิกแพลงได้นะอาจารย์นะ
ก็เลี่ยงไปเลยครับ
ครับผมครับผม
เพราะว่าไอ้ที่ว่าไม่ให้สัมผัสแต่ว่ามือมันรู้ว่าภายนอกที่ได้เห็นไปมันคือการจับ
อือฮึ
ก็หลีกเลี่ยงไปเลยเพราะว่ายังไงมันก็เป็นการหมายถึงว่าได้โดนอ่ะ
อือฮึ
โดนก็ให้เลี่ยงไปเลยครับ
อือฮึอาจารย์พูดมาคำหนึ่งเมื่อกี้บอกว่า ไอ้การกระทบผู้หญิงผู้ชายการจับมือกันเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดให้เสียน้ำละหมาดบางคนเข้าใจอย่างนั้นก็เลยไม่สัมผัสในตอนที่มีน้ำละหมาดแต่ตอนที่ไม่มีน้ำละหมาดก็สัมผัสได้เพราะเข้าใจว่าถ้ากระทบกันระหว่างผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเสียน้ำละหมาดก็ไม่ยอมจับมือแต่โดยปกติเนี่ยจับได้เนี่ยอาจารย์ อยากให้อาจารย์อธิบายให้เข้าใจด้วย
จับได้ยังไงหมายความว่า
คือถ้าไม่มีน้ำละหมาดเนี่ยจับได้
อ๋อมันก็ไม่ได้อยู่ดีแหละ
อ่าฮะฮะ
นะครับแต่ว่าอาจจะเข้าใจผิดว่าอ๋อมีน้ำละหมาดก็เลยต้องเอาผ้ามารองจริงๆคิดว่าจับได้แต่พอ
อือฮึ อืม
มีน้ำละหมาดก็เลยเอาผ้ามารองเพราะกลัวว่าจะเสียน้ำละหมาด
อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยการสัมผัสมือมันหนักกว่าการเสียน้ำละหมาดซึ่งการเสียน้ำละหมาดนี่มันมีคีลาฟอยู่ว่าเสียไม่เสีย
ครับ อือฮึ
แต่อันนั้นน่ะการจับมือเนี่ยอันนี้ไม่อนุญาตอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
เพราะหลายคนเข้าใจว่าผู้หญิงผู้ชายกระทบกันเสียน้ำละหมาดเลยก็ไม่ยอมจับมือไม่ยอมสลามแต่ว่าเวลาปกติโดยทั่วไปเนี่ยยอมให้จับได้ไงหลายคนเข้าใจอย่างนี้ครับ พี่น้องสายได้ที่โทรเข้ามาครับสายหลุดไปถ้าท่านอยากจะพูดคุยกับเราอีกสักครั้งหนึ่งก็โทรเข้ามาใหม่ครับ02ครับ735 4935ครับ อาจารย์ครับประเด็นที่เริ่มพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของดอกไม้แห่งประเทศไทยเป็นผู้หญิงนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปจับมือกับผู้นำของปากีสถานเนี่ย ทีนี้ระหว่างความเป็นผู้นำเวลาที่เขาเจอกันเนี่ยมันมีประเพณีวัฒนธรรมทางการทูตก็คือว่าเขาจะสัมผัสมือกันทีนี้ความเป็นผู้นำไปสัมผัสมือกันเนี่ยชาวบ้านเขามองออกเขามองเห็นน่ะจากจอโทรทัศน์หรือในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย มันมีข้อยกเว้นอะไรไหมเพราะชาวบ้านเขาบอกอ้าวทำไมผู้นำคนนั้นเขายังจับมือกันได้เลยแล้วทั้งที่เขาเป็นผู้นำเสียด้วยซ้ำมันมีข้อยกเว้นอะไรไหม
มันไม่มีข้อยกเว้นโดยเฉพาะกับคนเป็นผู้นำจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี
อือฮึครับ
ยิ่งจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง
ครับ
ไม่ใช่ว่ามายกเว้นผู้นำแล้วก็จะเป็นข้ออ้างด้วยนะครับแล้วก็กลัวว่าผู้นำนั้นจะต้องได้รับบาปของคนที่นำไปทำด้วยหมายความว่าคนที่ทำความผิด
อืมอ่า ฮะครับครับ อือฮึ
คนอื่นก็เห็นและคนอื่นก็เอาไปทำตาม
อ้างถึงเขา
คนที่เป็นแบบอย่างในทางที่ไม่ดีเนี่ยเป็นอุสวะไซยีอะห์เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเนี่ยก็ต้องรับความผิดของคนที่เขาเอาไปทำด้วย
อือฮึ ครับ
หนึ่งโดยเฉพาะคนเป็นผู้นำคนเป็น หัวหน้าในสังคมผู้นำในสังคมเป็นคนแนวหน้าเนี่ยอันนี้ก็จะต้องระวังตัวในเรื่องของการปฏิบัติกลัวว่าคนนั้นจะนำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
อือฮึ
จากเขาที่ได้เห็นแล้วก็คิดว่าน่าจะใช่ น่าจะถูกต้องเพราะคนนี้ทำคนอาเลมคนมีความรู้คนนี้ทำ
อือฮึ อือฮึ
ผู้นำทำก็เลยเอาไปทำเป็นแบบอย่างอันนี้ก็กลัวนะครับว่าจะเป็นแบบอย่าง
อือฮึ
คนเนี่ยเอาไปทำตามแล้วจะต้องรับความผิดตาม
อืม
หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับถึงแม้ว่าจะเป็นผู้นำจะเป็นอะไรก็ไม่มีข้อยกเว้นในเรื่องของศาสนาจะอนุญาตให้ผู้นำสามารถสัมผัสมือกันได้ในฐานะของวัฒนธรรมทางการทูตเนี่ยไม่มีข้อยกเว้นให้นะอาจารย์นะ
นะครับ ไม่ครับ
ทีนี้
ก็ผู้ชายก็กับผู้ชายผู้หญิงก็กับผู้หญิงโดยปกติอยู่แล้ว
ทีนี้ตรงนี้แหละอาจารย์มัน เหมือนกับว่าการจะเผยแพร่ดาวะอิสลามียะห์เนี่ยให้กับโลกได้รู้จักเนี่ยเพราะบางทีเนี่ยเราเห็นนักมวยนักร้องนักอะไรที่ไปยกมือไหว้สวัสดีหรือขอบคุณเนี่ย สื่อมวลชนเนี่ยจะอะไรนะ จะแบบว่าดีใจที่นักมวยนักร้องนักแสดงอะไรคนนั้นเนี่ยเผยแพร่วัฒนธรรมของไทยเนี่ยให้โลกได้รู้จักก็จะชื่นชมเป็นอย่างมากว่าเนี่ยสามารถเผยแพร่อาการไหว้เนี่ยให้สังคมโลกได้รู้จักทีนี้ถ้าเราเป็นผู้นำอาจารย์เราขึ้นไปอยู่ในระดับสูงแล้วเนี่ย เราสามารถจะดาวะอิสลามียะห์ให้โลกได้รู้จักอ๋อเวลาเขาเจอกันเนี่ย อิสลามเขาห้ามจับมือกันนะระหว่างผู้หญิงผู้ชายนะ อะไรทำนองนี้อาจารย์ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องทำไหม
แน่นอนครับแล้วก็ต้องบอกหลักการบอกถึงชะรีอะห์ของเราโดยเฉพาะประเทศที่เป็นประเทศมุสลิมอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
อันนี้มันคือคนเป็นที่ทราบมันเป็นที่รู้อยู่แล้วแต่คนที่เป็นตะวันตกเป็นกาเฟรยะฮูดีนัสรอนีอันนี้เป็นวัฒนธรรมเป็นการเชื่อมสัมพันธ์อะไรของเขา
อือฮึครับ
ซึ่งเราไม่ใช่นะครับเราก็ต้องคงไว้ซึ่งหลักการของศาสนา
อืมครับ
ครับอันนี้ก็ต้องแสดงออกแล้วก็ประกาศให้คนได้รับทราบ
เหมือนกับที่คนไทยเวลาไปประกวดนางงามนี่ซึ่งเราไม่ได้พูดถึงประเด็นประกวดนะพูดถึงว่าเวลาคุณเดินทางในทางของความเป็นคนไทยไปแสดงไปโชว์อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วคุณไปแต่งตัวตามวัฒนธรรมของคนไทยแต่งชุดไทยอะไรแบบเนี้ยมันเป็นที่ชื่นชอบของคนไทยว่ากล้าที่จะแสดงออกถึงวัฒนธรรมของไทยนะเช่นเดียวกันอาจารย์เวลาที่เราไปอยู่ที่ไหนอาจารย์พวก ดูคนพม่า เวลาเขามาประชุมอาเซียนหรืออะไรเนี่ยเขาจะแต่งชุดนุ่งสโรงของเขาแต่งชุดพม่าของเขานะ เขากล้าที่จะยืนหยัดในความเป็นพม่าของเขาให้โลกได้รู้จักว่าอ๋อพม่าเนี่ยแต่งตัวแบบนี้เวลาเขาเข้าประชุมเนี่ยเขาจะไม่ผูกไทใส่สูทนะ นี่อาจารย์พูดถึงว่าตรงนี้ เราต้องมีความพร้อมเสมอไหมที่จะต้องเอาอิสลามไปวางไว้ในจุดนั้นๆที่เราอยู่บนโลกแผ่นดินใบเนี้ย
แน่นอนครับทั้งคนมีความสามารถดะวะห์โดยคำพูดเนี่ยก็ดะวะห์โดยคำพูดบางครั้งก็เป็นการดะวะห์หรือเรียกร้องโดยกับ การกระทำ
อือฮึ
นะครับก็ให้เรานั้นน่ะได้เป็นคนหนึ่งในประชาชาตินี้ที่ได้ทำการดะวะห์ มีความสามารถพูดมีความรู้ในการที่จะอธิบายบางคนอาจจะพูดและอธิบายคนเข้าใจได้ง่ายบางคนอาจจะคุตบะห์เก่งคนฟังแล้วซาบซึ้งในคุตบะห์มีความรู้ด้านไหนมีความสามารถบางทีอาจจะเป็นการเขียนบางทีอาจจะเป็นการปฏิบัติตัวไม่ได้เป็นอุลามะอะไรแต่ว่าฟังจากผู้รู้ว่าอย่างนี้อย่างนี้เราก็นำไปปฏิบัติในที่ทำงานในโรงงานในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยก็ได้เห็นการกระทำของเราแล้วก็
อืม ครับ อือฮึ อือฮึอือฮึ
รูปแบบบางทีการแต่งตัวก็จะเห็นชัดเจนอย่างเช่นมุสลิมะคุมฮิญาบเขาจะได้เห็นเนี่ยมุสลิมะหรือมุสลิมเนี่ยได้ทำตัวอย่างนี้อยู่ในหลักการศาสนาและเมื่อเอาหลักการศาสนามาปฏิบัติจริงๆมันจะเกิดความสวยงามและคนเนี่ยก็จะยอมรับ
นะฮะ อืมครับ ครับ
นะครับด้วยการได้ว่าบางทีก็ด้วยการกระทำเนี่ยแหละอาจจะไม่ใช่คำพูดเสมอไป
อือฮึ ซึ่งอาจารย์พูดถึงว่าแบบอย่างการแต่งกายของมุสลิมะเนี่ยมันเป็นที่สังคมเป็นที่รู้จักว่าคนแต่งกายแบบนี้คือมุสลิมะคือเป็นผู้หญิงที่นับถืออิสลามเนี่ยนะ อันหนึ่งที่ผมขอชื่นชมนะอาจารย์พวกพี่น้องญะมาอะห์ตับลีกเนี่ย เขาเนี่ยอาจารย์เขาจะอยู่ในชุดแบบที่เขานิยมของเขาเนี่ยนะไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนนะอาจารย์ขึ้นรถเมล์ไปหาหมอ <laughs> ไปที่ไหนเนี่ยเขาจะใส่ชุดแบบของเขาเนี่ยโพกใส่หมวกโพกใส่ระบานใส่เสื้อยาวนุ่งสโลงอะไรแบบเนี้ยเขาจะไปอยู่จุดไหนเนี่ยเขาไม่อายที่จะแต่งกายแบบว่าเหมือนกับเรียกง่ายว่าแต่งกายแบบที่รู้จักว่าอิสลามมาแล้วกัน
ครับ
ผมชื่นชมเขานะเขากล้านะบางอย่างเราบางทีต้องนุ่งเกงฝรั่งไปโรงพยาบาลเนี่ยกลัวหมอจะว่าเอาเนี่ย มันทำให้สังคม ชินกับสายตาที่เขาได้พบได้เห็นว่าอ๋ออิสลามเขาเป็นแบบนี้แล้วถ้าอัคลากเราดีเนี่ยอาจารย์ผมว่าเยี่ยมเลยนะ
ครับ
ถ้าเราแต่งเครื่องแบบที่อย่างมุสลิมะคุมฮิญาบปกปิดร่างกายมิดชิดคุมฮิญาบเนี่ยแล้วอัคลากดีเนี่ยผมว่ามันจะเป็นการดาวะอิสลามียะห์ให้โลกได้รู้จักเลยนะอาจารย์
ครับ
ทีนี้
ครับใน อันเนี้ยบางทีเขาเขียนขึ้นทางทีมงานขึ้นว่าร่วมสนทนาบางทีพี่น้องอาจจะไม่สะดวกในการสนทนาบางทีคิด
สนทนา
<laughs> อันนี้ไม่ใช่หมุนปัญญาหาโลกแต่เป็นดอกไม้อิสลาม
ครับผมครับผม
นะครับก็ไม่
ถามคำถามนะฮะ
บางทีอาจจะฝากไว้
อือฮึ
นะครับบางทีไม่ได้ถามสดไม่ได้อะไรเพราะบางทีอันเมื่อวานนะเป็น
หมุนปัญญา
หมุนปัญญาหาโลกก็จะ
ร่วมสนทนา
มีข่าวมีอะไรแต่วันนี้มันเป็นรูปแบบหนึ่งก็คือดอกไม้อิสลามนะครับบางทีคนเห็นร่วมสนทนาก็ไม่อยากสนทนาไม่กล้าโทรจะมาก็
อืม อือฮึ ไม่อ่ะฮะ
นะสะดวกฝากไว้ทางทีมงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า
<laughs> ครับ อือฮึ
เข้าเป็นสายสดเข้ามาก็จะได้รู้เพราะว่าขึ้นว่าร่วมสนทนา
ครับผมเมื่อวาน จบรายการก็พี่น้องก็โทรมากับคือจะ มีอยู่สองลักษณะคือหนึ่งไม่กล้าโทรสองโทรไม่ติดโทรไม่ทันครับเพราะฉะนั้น พี่น้องที่ชมรายการครับอยากอาจารย์ยูซุฟอันเนี่ยเปลี่ยนเป็นถามสดเดี๋ยวฝากคำถามแล้ว ครับก็เชิญครับถ้ามีคำถามที่ฝากไว้ทีมงานก็ส่งเข้ามาได้เลยครับที่ 027354935 ครับ อันหนึ่งที่อาจารย์ยูซุฟพูดสักครู่ก็คือว่าคนที่เป็นผู้นำเนี่ยต้องระมัดระวังตัวเพราะมันจะเป็นแบบอย่างให้คนที่พบเห็นอาจารย์ในแง่มุมของดอกไม้อิสลามเนี่ยคนที่เป็นแม่คนที่เป็นพ่อ ครับเวลาที่พ่อแม่ทำอะไรเนี่ยลูกก็จะเห็นลูกก็จะรู้ทีนี้มันมีความสำคัญแค่ไหนที่พ่อแม่เนี่ยต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก
แน่นอนเป็นความสำคัญมากก็พ่อแม่ก็ถือว่าเป็น ครูคนแรกแหละของลูกนะครับก่อนที่จะไปอยู่โรงเรียนไปอนุบาลเนี่ยอย่างน้อยก็หมายถึงว่าตอนนั้นก็จะอยู่กับโดยเฉพาะกับแม่นี่ก็จะเป็นแม่แบบเป็นคนที่สอน
อือฮึ
นะครับคนที่อย่างน้อยเนี่ยประมาณสัก 3-4 ปีเนี่ยก็จะอยู่กับแม่ตลอดอยู่แล้วนะครับนั้นแม่จึงเป็น
ครับ อือฮึ
ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากในการอบรมเลี้ยงดูลูก อุลามะคนมีชื่อเสียงในโลกเนี่ยถามว่ามาจากใครก็มาจากแม่
อือฮึ
บรรดาอุลามะบรรดาผู้คนทั้งหลายที่มีชื่อเสียงมีความรู้อะไรต่างๆถามว่าได้รับมาจากใครก็ แล้วก็มีแม่กันทั้งนั้นแสดงว่าผู้ที่เป็นมุสลิมะเป็นผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการที่จะอบรมเลี้ยงดูลูกของเขานะครับที่จะให้เป็นคนที่มีคุณภาพนะครับเป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนที่อยู่ในหลักการของศาสนาเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญโดยเฉพาะอาจจะใช้เวลามาสัก15ปี20ปีเนี่ยนะในการดูแลตลอดแต่ผลที่ตามมาหากว่าลูกเป็นนักวิชาการเป็นอุลามะเป็นคนฮาฟิซกุรอานเป็นคนฮาฟิซท่องหะดีษของท่านนบีแล้วก็เป็นนักดะวะห์โอ้โหนี่ผลบุญเนี่ยในการอบรมดูแลลูกมาประมาณ20ปีเนี่ยแล้วก็ลูกได้ทำการดะวะห์นี่อีก 3-40 ปีเนี่ย ผลบุญที่แม่ได้อบรมพยายามสอนเขา โดยเฉพาะเรื่องที่แม่ได้สอนเป็นต้นตรงเนี้ยนะครับเป็นต้นแบบให้เนี่ยก็จะกลับไปสู่ผู้ที่เป็น บิดามารดาหรือผู้ที่เป็นพ่อแบบแม่แบบตรงเนี้ยนะครับ
อือฮึครับผม
สำคัญมาก
อาจารย์ อารมณ์ความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอาจารย์ถ้าหากว่าพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกมาและลูกเป็นคนดีเนี่ยอาจารย์ไปฟังดิความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อแม่จะชื่นชมแล้วก็ดีใจกับลูกที่เป็นคนดีเป็นเด็กดีเนี่ยและอาจารย์ไปดูความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่ลูกเกะกะเกเรเนี่ย มีแต่ความขมขื่นมีแต่ความเจ็บปวดทำไมลูกฉันจึงเป็นอย่างนี้เนี่ยอาจารย์เห็นเลยสองความรู้สึกนี่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นวันนี้ครับถ้าใครที่เป็นลูกและชมรายการอยู่นะครับให้รู้ไว้ด้วยว่าความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอยากให้ลูกเนี่ยเป็นคนดี ลูกเนี่ยจะเป็นยังไงช่างแต่ว่าก็เป็นลูกของฉันฉันก็เลยอยากจะให้ลูกเนี่ยเป็นคนดีผมได้รับโทรศัพท์จากพี่เมื่อวานนี้ก็ได้รับโทรศัพท์มาจาก
ครับ
ลูกนะครับ เรียนหนังสือก็เก่งอะไรก็ดีไปหมดเขามีเพื่อนที่ดีด้วยแต่ว่าไปชอบกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงเขาไม่ชอบด้วย เสร็จแล้วตัวเองก็เหมือนกับผิดหวังในความรักอ่ะเหมือนกับแต่งงานกันไปแล้วแต่ไม่ได้อยู่กินด้วยกัน
อืม
ทำด้วยกับเหตุผลบางประการที่ไม่ได้อยู่กินด้วยกันเนี่ยทำให้เกือบจะเสียผู้เสียคนซึ่งก็ วันทั้งวันเนี่ยจะเป็นคนที่ได้อยู่ได้แต่ถ้าอารมณ์ใดที่คิดถึงผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาเนี่ยมันจะแบบมันจะเฟรมมันจะตกต่ำไปเลยอ่ะ เนี่ยอาจารย์เห็นไหมว่าเนี่ยนี่ครับนี่คือความเจ็บปวดที่พ่อแม่เนี่ยเจ็บปวดมากกว่าลูกของตัวเองซะอีกแต่ว่าอย่างเนี้ย เขาก็โทรมาปรึกษาว่าจะพูดกับลูกยังไงจะให้กำลังใจลูกยังไงดีถ้าอาจารย์ได้รับโทรศัพท์ที่พ่อแม่โทรมาปรึกษาตัวเนี้ย อาจารย์จะบอกแนะนำพ่อแม่เขาได้ยังไงได้บ้าง
ก็ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นี่ก็ต้องให้กำลังใจนะ
อือฮึอือฮึ
ให้ มีความยำเกรงมีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เขานั้นได้ อยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยให้มากขึ้นเพราะว่าบางทีเรื่องต่างแล้วเนี่ยมัน
อือฮึ
โดยเฉพาะช่วงแรกๆที่เข้ามานี่ก็ จะมีเรียกว่ามีปัญหา นะครับหมายถึงว่า ช่วงแรกมันต้องใช้ความอดทนเยอะแต่ถ้าหากว่าเวลามันได้ผ่านไปเนี่ยมันก็จะช่วยเยียวยารักษาได้อาจจะผ่านไป2เดือน3เดือนนี่ก็จะดีขึ้นแต่โดยเฉพาะด้วยช่วงแรกนี่ก็จะต้องให้กำลังใจเยอะหน่อย
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับให้เรื่องของศาสนาเขาอบรมพูดกับเขาดีๆทำให้เขาเกิดความเข้าใจ
อือฮึ อือฮึ
นะครับแต่ว่ามันมีไหมความเจ็บปวดมีไหมสิ่งที่มากระทบกันก็มี
ครับ
ก็ต้องใช้ความอดทนและก็อาการ หวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อือฮึ ครับ ครับก็อยากจะบอกกับคนที่ผิดหวังครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่สมมติถ้าผิดหวังในความรักก็แล้วกันว่า ให้คิดว่าผู้หญิงหรือผู้ชายในโลกนี้มันไม่ใช่มีอยู่เขาหรือเธอคนเดียวนะอาจารย์คนอีกเป็นล้านล้านคนนะคนอีกเป็นล้านคนที่เราผิดหวังจากคนคนนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปหาคนใหม่ได้เมื่อเขาไม่รักเราเราก็วางใจจบไปแค่เพียงเท่านั้นทำใจซะก็เดี๋ยวเราก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนใหม่ก็สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับครอบครัวได้
ครับ
อย่าให้แค่เพียงคนคนเดียวเนี่ยมันทำลายชีวิตของเราทั้งชีวิตเพราะเราจะมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่พระผู้เป็นเจ้าที่สร้างเรามาเนี่ยไม่ใช่ว่าผิดหวังจากผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็เสียผู้เสียคนไปเลยเนี่ย มันเสียศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะอาจารย์ คนคนหนึ่ง มีสายสดเข้ามาพอดีครับผม ครับผมสลามอะลัยกุม
อะลัยกุมุสสลาม
ครับผมครับเชิญครับผม
อยากจะถามว่าในกรณีที่ จับมือสลามกับ ผู้ชายไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าค้าขายอย่างเงี้ยต้องมีการ
อืม
จ่ายเงินทอนเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระทบ อ่า ครับผมครับผม
จะ
จะเป็นไรไหม
จะเป็นยังไงค่ะจะเป็นอะไรไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับคำถามเดียวนะ
คำถามเดียวค่ะ
ครับผมครับผมสลามอะลัยกุม
อะลัยกุมุสสลามค่ะ
คือไม่ได้ตั้งใจจะไปสัมผัสมืออาจารย์แต่ว่าทำมาค้าขายบางทีทอนเงินรับเงินเนี่ยมันกระทบกันทั้งบ้าง เป็นไรไหม
คืออันดับแรกก็ต้องพยายามเลี่ยงก่อน
อือฮึ
มี มีคนบางทีผู้หญิงเนี่ยขายของ เลยเพราะบางคนก็บางทีก็ปิดหน้าด้วยเนี่ยขายของเนี่ย
อือฮึ
ไอ้อย่างเราเนี่ยเข้าใจพอแล้วก็ทอนเงินเขาอาจจะหย่อนมาปล่อยซึ่งถ้าคนถ้าทั่วไปอย่างนี้อันนี้มันทำไมทอนตังอย่างนี้
อือฮึ ครับ อืมอ๋อมันดูถูกกันไปอะฮะ
ทำไมไม่ให้ใกล้มือแล้วคอย
อืมอือฮึอือฮึ
ไอ้นั่นเนี่ยบางทีปล่อยก่อน
อือฮึอือฮึ
อย่างเงี้ยอ่ะแต่ถ้าเราเป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ยแล้วก็คนที่เรียนรู้ก็เขาเข้าใจ
อือฮึ
บางทีเขาก็จะทอนแล้วจะวางไว้ให้
อือฮึ
แล้วก็หยิบ
อือฮึ
อะไรเงี้ยหรือว่าถ้ามาก็กายมือก็ปล่อยก่อนอะไรเงี้ยอันนี้เข้าใจได้
ครับ อือฮึ
นั้นเราก็พยายามเลี่ยงนะคือเป็นแบงค์เป็นอะไร
อือฮึ
ก็ไม่ต้องให้โดนหรือให้สัมผัสมือเขา
ครับอือฮึ
นะครับพยายามทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นเพราะว่าเป็นเหรียญนี่ก็อย่าก็วางแล้วก็อย่าให้พยายามอย่าให้โดนแล้วกัน
อือฮึ คือที่จริงนะโดนนะมันไม่เป็นไรเราเพราะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันโดนแต่พี่ว่าหลีกเลี่ยงท่านจะดีกว่า
นะครับ เพราะว่าไอ้ถามว่า
อือฮึ
เราเขาว่าเอาคำว่าไม่ตั้งใจเนี่ยแต่ว่าไม่ตั้งใจมันถามว่าไม่ตั้งใจเนี่ยไม่ตั้งใจแบบไหน
อือฮึ
ก็รู้อยู่แล้วว่าทอนเงินเนี่ยมันก็มีการโดนอยู่มีการกระทบอยู่
อือฮึ อือฮึ
นั้นเราจะแก้ไขวิธีไงอาจจะใกล้แล้วเราก็ปล่อยคือไม่ปล่อยแบบลอยๆแบบน่าเกลียดนะแต่ว่าใกล้แล้วถ้าเป็นแบงก์ก็จะง่ายหน่อยแต่เหรียญบางทีก็จะลำบากก็ให้ระวัง
อือฮึอือฮึ คือ ถ้าเป็นคนที่ คุมฮิญาบเนี่ยจะได้รับเกียรติ ผู้ชายเขาก็ไม่กล้า และยิ่งเฉพาะคนปิดหน้ายิ่งได้รับเกียรติมากเข้าไปเลย
ครับ
อย่างเช่นเวลาส่งถุงให้เนี่ยเวลาเราซื้อของส่งถุงเนี่ยถ้าบุตรปกติมือมันจะโดนกันแต่สำหรับกรณีเช่นเนี้ยเขาจะ สองมือจับถุงไว้คนละซี่และคนที่จะรับถุงก็จะจับตรงกลางแล้วมันจะไม่โดนเนี่ยมันเป็นข้อปฏิบัติที่ผมก็ใช้อยู่กับคนที่ เป็นมุสลิมเนี่ยเราจะระมัดระวังเขาเองก็ระมัดระวังแล้วเสร็จแล้วมันก็จะไม่เกิดการกระทบกระทั่งแต่ว่าถ้ามันโดนกันบ้างก็ไม่ถือว่าเป็นสิ่งฮารอมเพราะถือว่าไม่ได้คิดที่จะให้มันโดนกันเพียงแต่มันเป็นพลาดไป
ใช่คือที่บอกว่าความบางทีเรารู้แหละเป็นพ่อค้าแม่ค้าบางทีจะ
ครับผม
มันจะต้องมีการโดนอ่ะมา10 ราย20 รายเนี่ยจะต้องมีการโดนฉะนั้นเมื่อมีการโดนเราก็ต้องระวังนิดนึง
อืมครับผม
ไอ้ที่บอกไม่ตั้งใจเราไม่ตั้งใจทุกคนแหละแต่มันโดนทุกคนเนี่ยแสดงว่ามันก็ไม่ใช่
อืม อืม คือบางคนมันตั้งใจอาจารย์
ไอ้ตั้งใจนั้นเราพูดถึงคนตั้งใจนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
<laughs> ครับผม ครับผมครับผมก็สบายใจได้ครับพยายามหลีกเลี่ยงกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็เราจะพักรายการกันสักครู่ตรงนี้เดี๋ยวจะกลับมาพบกันในช่วงที่2ของดอกไม้แห่งอิสลามครับ
นะครับ
بالدين لا تخشين أمواج البحار.